สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็ตอนนี้ที่กรุงเทพก็ฝนตกทุกวันเลยนะครับ ช่วงนี้ผมก็ต้องหนีมาถ่ายคลิปตอนเช้านะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเป็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ก็วันนี้ นะครับผมเนสเพชรยนต์ก็มีรถกระบะนะครับ มีทั้งตัวที่จอดอยู่แล้ว แล้วก็ตัวใหม่ที่เอาเข้ามานะครับ มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับใครที่ ไม่ได้ดูคลิปก่อนๆเนาะวันนี้ก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับ ว่ารถกระบะที่เรามีเนี่ย จะสวยขนาดไหนแล้วครับ แล้วก็ไมล์น้อยขนาดไหน ราคาดีขนาดไหนนะครับ ต้องบอกว่าบริษัทเพชรยนต์โป่งนะครับ ถึงฝนจะตกหนักขนาดไหนนะครับ น้ำมาไม่ถึงแน่นอน นะครับ บริษัทเราตั้งอยู่กรุงเทพมีนบุรีเสรีไทย หกสิบแปด นะครับ พื้นที่เราสูง นะครับ ลูกค้าสบายใจได้นะ รถเรา ปลอดภัย นะครับ ก็เดี๋ยวฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็ระวังฝนตกฟ้าร้องนะครับ กางร่มห่มผ้าให้ดีเนาะ นะครับ คันแรกนะครับที่อยู่ตรงหน้านะครับ เป็น Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Stealth นะครับ เป็นตัว Z Prestige นะครับ คันนี้ต้องบอกว่าสวยจริงนะ สีดำ ทะเบียน สี่เจ็ดหนึ่งหนึ่ง นะครับ เป็นตัว Stealth สีดำนะครับ สี่ประตู Highlander นะครับ สี่ประตู Highlander เลย รถเดิมๆ สวยๆ แม็กตัวท็อป นะครับ คันนี้ราคา เจ็ดหนึ่งเก้า นะครับ รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ เป็น สี่ ประตู Highlander เดิมๆ นะครับ ไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน นะครับ คันนี้ราคา เจ็ดหนึ่งเก้า ไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน ฟรีดาวน์นะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มแน่นอนนะครับ หลายท่านลูกค้าสงสัยว่าฟรีดาวน์จัดเต็มคืออะไร นะครับ ฟรีดาวน์ก็คือ อย่างเช่นคันนี้ขาย เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ยอดราคาไฟแนนซ์น่ะ เราก็จัดไปที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ได้เลย ลูกค้าไม่ต้องควักเงินดาวน์นะครับ จัดเต็มก็คือ อย่างเช่นลูกค้าแจ้งผมมาเลยว่าไม่สะดวกใช้เงินออกรถอย่างนี้ หรือว่าต้องการออกรถศูนย์บาท ก็คือจัด เจ็ดหนึ่งเก้า ประกันรถยนต์ ประกันชีวิตคุ้มครองสินเชื่อ เราสามารถจัดรวมไปในยอดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานค้าขาย ธุรกิจส่วนตัวเกษตรกร นะครับ รับจงรับจ้างอะไรก็ได้นะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่เลยนะครับ คันนี้เป็น Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Stealth นะครับ ตัว แซด พี ปี สิบเก้า ไมล์ เจ็ดหมื่น นะครับ คันนี้มันเป็นตัวท็อปเนาะ มันเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ คนขับ เป็นตัวท็อป ประตูข้างในเป็นสีดำตัดสีเบจ นะครับ มันก็จะมีโลโก้ Stealth อยู่ที่ประตูนะ พวงมาลัยคันนี้ก็จะเป็นแบบ Full Multi Function นะครับ ซ้ายขวาเลย นะครับ ฝั่งนี้ก็มี Cruise Control ฝั่งนี้ไปปรับหน้าจอตรงนู้นนะครับ หน้าจอตัวนี้เป็นตัวเนนะครับ เป็นตัว Navigator นะครับ ใส่ ซี ดี ดี วี ดี ได้ หน้าจอตัวนี้มีเนก็คือระบบนำทางนะครับ ตัวแอร์เป็นออโต้ เกียร์เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับ ตัวนี้จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เบาะหนังสีดำนะครับ บุหลังคาตัวรถก็เป็นสีดำ ข้างบนหลังคาก็จะมีลำโพงให้สองจุดซ้ายขวา นะครับ อันนี้ผมต้องเปิดเลนส์ให้มันกว้างนิดนึงนะครับ เพราะว่าพื้นที่จอดรถมันแคบ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเวลาท่านผู้ชมดูแล้วจะงง ว่ามันต้องเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา อันนี้ผมก็เปิดให้กว้างนิดนึง ภาพมันอาจจะไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่ นะครับ ตัวเบาะก็เป็นหนังสีดำสวยๆเลย ตัวรถต้องบอกว่าสภาพสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีพรมกระดุมเข้าลูก ถ้าใครนะครับที่กำลังมองหาตัวรถกระบะ นะครับ สี่ ประตู Highlander นะครับ หนึ่งจุดเก้า Stealth สีดำ ไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน คันนี้นะครับ ปี สิบเก้า ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ เนาะ ผมเข้าใจนะ ผม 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 ผมทราบมาว่าปกติอ่างเฉย ผมทราบมาว่าบางทีลูกค้าที่ดูคลิปผมเนสเพชรยนต์กับนุกเพชรยนต์เนี่ย ก็คือจะดูคลิปต่อๆกันมา แต่คือจริงๆเราทำงานที่เดียวกันนะครับ แต่เพียงแต่ว่าเราอยู่คนละทีมเฉยๆนะครับ บางทีคลิปบางคันผมมีเขาไม่มีเขามีผมไม่มีอะไรอย่างนี้นะ เพราะว่าเรา แยกกันทำงานนะครับ แต่เราทำงานบริษัทเดียวกัน แค่บริษัทผมแบ่งเป็นหกทีม หกทีม ทีมละห้าคนนะครับ แต่ทีมผมตอนนี้เหลืออยู่สามคนนะ ทุนน้อย นะครับ ก็ลูกค้าก็โปรด อ่า โปรดเมตตาผมด้วย <laughs> นะ ถ้าดูรถคันไหนแล้วถูกใจก็โทรหาผมนะครับ ตามเบอร์ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ คันถัดมานะครับ ก็เป็น Toyota Revo คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็นตัว Prerunner Smart Cab แคปเปิดได้หน้าหล่อนะ คันนี้มันจะหน้า หน้าปี สิบแปด มันก็จะได้เป็นตัวหน้าหล่อหน้าโลโก้นะครับ ตรงชุดกันชนมันจะเปลี่ยนใหม่ นะ ไฟหน้าเป็น เป็นหลอดไส้ธรรมดานะ คันนี้เป็น สองจุดสี่ อี นะครับ ปี สองพันสิบแปด หน้าหล่อเกียร์ออโต้ นะครับ ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นตัว Smart Cab Prerunner กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ กันสาดมีให้ สีเดิมทั้งคันนะ เป็นสีแบบ เออ เป็น เป็นแคป เนี่ย Smart Cab Prerunner นะครับ รถตัวสูงเลย ช่วงนี้ก็ ฝนก็ตกทุกวันนะ เอารถเป็น Highlander Prerunner ไว้ใช้ นะครับ ลุยน้ำลุยฝนสะเทินน้ำสะเทินบกได้สบาย แล้วคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ ค่อนข้างขับง่าย นะ เป็นตัว สองจุดสี่ อี นะครับ เกียร์ออโต้ สีสวยมาก นะ ก็คือเป็นเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรเนี่ย ค่อนข้างประหยัดน้ำมันนะครับ เพราะตัว Revo อ่ะ อ่า จะให้ดูเลขไมล์ก่อน คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าพัน นะครับ เป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับ มัลติฟังก์ชันฝั่งซ้าย นะ หน้าจอวิทยุก็เป็นตัว ตัวธรรมดานะครับ เป็นแสดงเป็นผลเป็น แอล ซี ดี แล้วก็สามารถปุ่มกดจากข้างๆ แอร์เป็น manual นะครับ เกียร์แต่เป็นเกียร์ออโต้ นะครับ มันก็มีโหมด Eco ประหยัดน้ำมัน แล้วก็ Power Mode เพิ่มอัตราเร่งนะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้ หก สปีด นะครับ ก็คือถือว่าเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะ ใช้ได้ตั้งแต่วัยรุ่นยันผู้สูงอายุนะครับ เพราะว่าเป็นเกียร์ออโต้ ของ Revo เนี่ยใช้ง่ายนะ ตัวเกียร์ออโต้ เพราะว่ารถ ขับง่ายนะ ขับง่ายมากนะครับ แต่ผมก็ต้องยอมรับนะว่าตัว Revo เนี่ย กับเครื่องยนต์ตัวเนี้ยมัน มันดีมาก นะ เพราะว่าเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Revo หรือว่า D-Max นะครับ มันไม่มีสายพานราวลิ้น มันไม่มี timing มันทำงานด้วยโซ่ภายในเครื่องนะ แล้วก็ทีเนี้ยเรื่องการบำรุงรักษามันง่ายขึ้น แล้วก็เครื่อง Revo เนี่ย จะ แรงม้าแรงบิดมันจะสูงกว่าตัว D-Max นะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์มัน standard อยู่ที่ สองจุดสี่ ลิตรนะครับ มี สองจุดสี่ และ สองจุดแปด นะ คันนี้ราคา ห้าสี่เก้า นะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อได้เลยนะ นะครับ แต่ตัวนี้ก็เพิ่งย้ายมาใหม่ จริงๆ รถมันเข้ามาสักระยะหนึ่งแล้ว ตอนนั้นติดจองซื้อสดอยู่ นะครับ เราก็เลยเอารถไปเก็บในโกดังสาม พอดีเมื่อ สองสาม วันที่แล้วผู้จัดการสั่งย้ายรถข้างในออกมานะ เราก็ได้มีการจัดเรียงกันใหม่ นะ คันนี้เป็นปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้เป็นปี ยี่สิบเอ็ด เป็นตัว Isuzu D-Max นะครับ Highlander นะครับ แคป นะครับ เป็นตัว แคป Highlander นะครับ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ย้ำราคาเลยนะ ห้าเก้าเก้า นะครับ รถปี ยี่สิบเอ็ด นะ เลขไมล์ เจ็ดพันห้าร้อย กิโลนะครับ เลขไมล์ เจ็ดพันห้าร้อย กิโลนะครับ รู้ได้ยังไงว่าเป็นปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ดู ตรงกระจังตรงเนี้ย ถ้าปี ถ้าปี ยี่สิบ ตรงนี้มันจะแหลม นะ ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสอง เนี่ย มันโมเดลเดียวกันนะ ตรงเนี้ยเขี้ยวมันจะสั้นลง แล้วก็ส่วนตรงเนี้ยมันจะเป็น two-tone ถ้าเป็นตัวปี สัก สิบเก้า ยี่สิบ ตรงนี้มันจะเป็นโครเมียมหมดเลย มันจะ มันจะไม่เหมือนกัน อันนี้มันจะเป็นสีเทาตัดโครเมียม นะครับ เพราะว่ารถสวยๆเลยนะครับ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะครับ สีขาวนะครับ ติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้นะ นะครับ เป็น Isuzu D-Max Highlander หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะครับ รถสวยๆ ราคา ห้าเก้าเก้า นะครับ ติดฟิล์มรอบคันนะ รถเดิมมากนะ สีขาวคันนี้ นะครับ ด้านหลังเป็น Stealth นะครับ ด้านหลังเป็น Stealth คันนี้ก็เป็น Stealth แบบ Stealth ซิ่ง Stealth ซิ่งนิดนึงนะ เดี๋ยวแอบให้ดูก่อน เป็น Stealth ซิ่ง จริงๆ คันนี้หลายท่านคงเห็นมาเยอะละนะครับ จริงๆ ผมว่าถ้าเขาถอดเบาะถอดที่หุ้มเนี่ยออก <laughs> มันน่าจะขายได้ดีกว่านะ เพราะว่าจริงๆ ตัวเบาะมันเป็นเบาะผ้าเดิมมันอยู่แล้วนะครับ อันนี้เขาหุ้มที่เป็นหนังเพราะว่าเขากลัวมันสกปรกนะครับ มันก็จะแบบออกซิ่งๆนิดนึงนะ ที โอ ดี Modify ตอส Modify อะไรสักอย่าง แต่รถไม่ได้มีการดัดแปลงเครื่องยนต์นะครับ เขามีแต่ติดที่มันเป็นไทเทเนียม แล้วก็เปลี่ยนท่อไอเสียแค่นั้นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูคันนี้ต่อนะครับ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะครับ ไฟท้ายสุดสวย เดิมๆโรงงานนะครับ ดี ดี ไอ นะครับ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power มีกล้องมองหลังให้ นะครับ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กันชนที่เป็นตัวใหม่นะครับ ที่เป็นชิ้นเดียวกับสีรถ นะครับ ชุดช่วงล่างเดิมๆนะ รถค่อนข้างสวยนะครับสำหรับตัว Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ตัวนี้นะ ตัวเนี้ยต้องบอกว่าเป็นกระบะรุ่นเดียวที่ภายในสวย สวยและสวยมาก นะไม่รู้นะผมไม่รู้ว่า โดยส่วนตัวผมว่าผมว่ามันสวยรถกระบะ คือถ้าภายในเป็นแบบนี้โอเคสปอร์ตสวยหรู นะเริ่มจากแผงประตูตรงเนี้ยถ้ามันเป็นเส้นตรงอย่างเงี้ยมันจะดูแบบแข็งแข็งไปเลยแต่อันนี้มันจะเป็นแบบโค้ง curve นิดนึง นะครับกระจกก็จะเป็นไฟฟ้า นะครับแล้วคือที่ผมชอบก็คือตรงตัวพวงมาลัยนะครับแล้วก็เกียร์นะพวงมาลัยมันจะมีขนาดที่เล็กลงนะครับแล้วก็น้ำหนักเบาขึ้น นะสำหรับ Isuzu ถ้าใครเคยใช้ใช้มาเรื่อยๆนะตอนนี้พวงมาลัยก็มีขนาดเล็กลงนะครับก็แต่วงเลี้ยวเท่าเดิมนะครับพวงมาลัยเป็นสีดำตรงนี้เป็นสีดำด้าน นะครับแล้วก็เกียร์เนี่ย เกียร์ของ Isuzu ตัวเนี้ย มันจะไม่ค่อยหัวเกียร์มันจะไม่ค่อยสั่น เพราะว่าด้วยด้วยด้ามเกียร์มันสั้นแล้วก็ด้วยการปรับปรุงใหม่ของเขานะเพราะปกติถ้าเป็น Isuzu หรืออะไรอย่างเงี้ย ตัวเก่าอ่ะด้ามเกียร์มันจะยาวแล้วมันหัวเกียร์มันจะสั่นงึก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 นะครับแต่ตัวนี้ต้องบอกว่าเกียร์นุ่มคลัตช์นิ่ม นะเป็นรถกระบะที่ต้องบอกว่าขับง่ายแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยมันก็เป็นทรงสปอร์ต นะเป็นทรงสปอร์ตอย่างที่เห็นนี่เลยนะ นะครับแล้วก็ตัว cab เขาก็ค่อนข้างกว้างนะสำหรับตัว D-Max ตัวนี้ นะ cab กว้าง นะครับแต่จริงๆถ้ามันเป็นตัว Highlander เนี่ยถ้าเทียบกันกับ Revo นะครับความสูงเนี่ย เหมือน D-Max อะ จะต่ำกว่าประมาณนิ้วหนึ่ง นะจะต่ำกว่าประมาณนิ้วหนึ่งนะถ้าผมมองได้ตาเปล่า นะครับ คือตัว Revo มันจะค่อนข้างสูงกว่าหน่อย นะครับดูนะครับ Revo มันจะค่อนข้างสูงหน่อยเพราะว่าตัวขอบตัวถังรถอะมันสูง นะครับคันถัดมาเป็น Vigo Champ นะครับคันนี้ยังอยู่เนาะ Vigo Champ ราคา สี่สี่ศูนย์ นะครับ สี่แสนสี่หมื่น บาท นะครับเป็น สองจุด ห้า จี นะครับ เป็น สองจุด ห้า จี คันนี้ต้องบอกว่ามีกล้องมองหลังรถปี สิบสาม ไมล์แสนสี่ นะเป็นเกียร์ manual นะครับเป็นเกียร์ manual ห้า speed เครื่องยนต์ สองจุด ห้า วี เอ็น Turbo นะครับเป็นตัวเทอร์โบแปรผันทำงานตั้งแต่รอบต่ำนะครับด้านหน้าก็มีสกู๊ปดักลมคันนี้ราคา สี่สี่ศูนย์ นะครับพวก X Series หรืออะไรตรงนี้ลูกค้าก็คงเห็นจนจนเบื่อละนะคันนี้ X Series ปี สิบแปด นะครับรถใหม่ๆเลยนะ ไมล์เพียง สี่หมื่น นะครับ ก็ต้องบอกว่ามันหายากแหละตัวนี้ราคา เจ็ดแสนสองหมื่น บาทนะครับเดี๋ยวผมข้ามไปก่อนแล้วกันเพราะว่าลูกค้าอาจจะเห็นบ่อยนะก็รอเจ้าของอยู่ นะที่มันใหม่มากเพราะว่าลูกค้าดูเบาะ เบาะยังไม่ได้แกะแล้วภายในเป็นสีดำ นะครับคือถ้าลูกค้า walk in เข้ามาก็จะเห็นสภาพรถคันจริงว่าคันนี้มันเนียบมากมันเนียบจริงนะเพราะพวก sport bar เนี่ยอย่างสวย นะครับ Stealth เราก็มีอีกคันหนึ่งด้านหลัง คันนี้เป็นตัว Z Prestige นะครับไมล์เก้าหมื่นรถปีสิบเก้า นะคันนี้ไมล์เก้าหมื่นรถปีสิบเก้าราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ทะเบียนสุราษฎร์ธานีนะครับเป็นสี่ประตู Highlander นะครับ หนึ่งจุดเก้า Z Stealth นะครับเป็น เป็น Z Prestige ที่เป็น แซด พี ก็เพราะว่ามันตัวที่เป็น แซด พี Z Prestige เนี่ยมันจะได้พวกเป็นเบาะไฟฟ้า นะคันนี้ที่ราคาเจ็ดห้าเก้านะครับเพราะว่า เพราะว่ามันเป็นเกียร์ออโต้ เพราะว่ามันเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้หก speed มี Tiptronic นะครับ แอร์ออโต้แล้วก็หน้าจอเป็น Navigator นะครับ ที่ราคามันอยู่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน เพราะว่ามันเป็นเกียร์ออโต้นะครับ กับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะครับ เอาอยู่แน่นอนนะครับ เอาอยู่แน่นอน และที่สำคัญคือประหยัดน้ำมันมาก ภาษีรายปีพันกว่าบาทเอง เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะ หลังคงหลังคาอะไรเป็นสีดำหมดเลยนะครับ คันนี้พรมกระดุมสีส้มเข้ารูปนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจคันไหนก็ลองติดต่อเข้ามากันได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ ผมเนสเพชรยนต์นะครับ ผมผมก็พาเดินอยู่สองแถวสามแถวเนี้ยนะครับ จริงๆอยากจะเข้าไปโกดังสามนะ แต่ว่าวันนี้วันอาทิตย์ เผื่อบางทีมีลูกค้า walk in เข้ามานะครับ เนาะนะครับ คันนี้ก็เป็น Revo Rocco นะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่นะ เป็นตัว สองจุดแปด จี เกียร์ออโต้นะครับ Toyota Revo Rocco ปี สองพันสิบเก้า นะครับ สองจุดแปด จี เกียร์ออโต้ ราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รถคันนี้เลขไมล์วิ่งไปเพียงประมาณ สี่หมื่น กว่ากิโลนะครับ เป็นรถปี สิบเก้า สวยๆเลยนะ สองจุดแปด จี นะครับ คันนี้มันก็จะเป็นหน้าหล่อหน้าออโต้ ตัวกระจังก็จะ change เป็นสีดำตัดสีเทานะครับ Rocco ก็คือเป็นรุ่นพิเศษที่ถูกพัฒนาขึ้นมาจากตัว Prerunner นั่นเองนะครับ ตอนนี้เรามี สอง คันนะครับ ที่เป็น Revo Rocco นะครับ คันนี้ก็เป็นสีขาวมุก อีกคันนึงก็เป็นสีขาวมุก แต่เครื่องยนต์เป็นตัว สองจุดสี่ นะครับ แต่คันนี้เป็นตัว สองจุดแปด ออโต้ อีกคันนึงเป็น สองจุดสี่ manual นะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นโฉมที่จริงๆหล่อกว่าตัวปัจจุบันอีกนะนะครับกระจกกระจกมองข้างพับเพิบไฟฟ้าหมดเลย แล้วคันนี้มีกันสาดติดฟิล์มนะ เบ้ากันรอยมีให้หมดนะครับ sport bar ใหม่ๆนะ เป็นตัว สองจุดแปด จี นะครับ ผมว่าถ้ามันเป็นขับสี่อ่ะ มันติดจองไปละนะ ตอนนี้มันเป็น สองจุดแปด จี ขับสองไง มันก็เลยยังยังรอเจ้าของอยู่ แต่จริงๆ ถ้าเหมาะสมกับการใช้งานในเมืองนะครับ หรือวิ่งทางไกลไม่ได้ขึ้นดอยก็ สองจุดแปด ออโต้ขับสองก็เหลือๆแล้วนะครับ กับขุมกำลังขนาดนี้นะ เครื่อง Revo นี่ต้องบอกว่าตัวนี้ดีแหละ ที่ผมบอกว่าอัตราเร่งแรงม้าแรงบิดมันสูงนะครับ แล้วก็มีโหมดประหยัดน้ำมันให้นะ คันนี้เป็น Rocco สองจุดแปด จี นะ ภายในก็จะเป็นพวกเบาะไฟฟ้า เหมือนถอดมาจาก เอ่อ เหมือน เหมือนถอดมาจากตัว Fortuner เลย อ้าว ขอ ขออภัยนะครับ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดพัน นะครับ ขออภัยนะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดพัน ราคาตัวรถ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จริงๆ ภายในเนี่ยเหมือนตัว Toyota Fortuner เลยนะ เพราะเป็นเบาะไฟฟ้า แล้วตัวเบาะลักษณะของเบาะก็เหมือนกันนะครับ ก็เหมือนกัน แต่คันนี้มันเป็นดำล้วนเนาะ Fortuner มันจะเป็นขาวแดงขาวดำอะไรต่างๆ พวงมาลัยตัว สองจุดแปด เนี่ย มันก็จะมีตัว Cruise Control มาให้ด้วยนะครับ อยู่ด้านล่างเนี่ย Cruise Control ก็คือตัวที่ล็อกความเร็วนะครับ เป็นตัวล็อกความเร็ว อย่างเช่นเราวิ่งทางไกลสักร้อยโลห้าสิบโล อย่างเงี้ย อย่างสมมติ สมมติไอ้มอเตอร์เวย์เปิดใหม่ที่วิ่งไป ที่วิ่งไปทางที่ไปทางลำตะคองอะนะครับ ก็เหยียบแช่ได้เลยร้อยหนึ่งแล้วเราก็กดกดลงล่างหนึ่งทีแล้วเราก็กดเซตปรับทีเดียว ยกเท้าออกจากคันเร่งเลยปล่อยรถวิ่งเอง แต่พวงมาลัยเราต้อง control นะนะครับเนี่ย สองจุดแปด จี ก็ก็จะมีตรงนี้ถ้า สองจุดสี่ มันจะไม่มี cruise control นะครับปุ่มเป็นเป็น push start นะพวงมาลัยก็เป็นหนังสามก้านสีดำนะครับเนี่ยเป็น multifunction เต็มระบบหน้าจอก็จะเป็นจอของ Toyota ตัวท็อปที่ที่มันยกกระดกขึ้นได้นะครับตัวเนี้ยนะมันสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี แล้วก็เหมือนมันจะมีอะไรนะของ Toyota มาด้วยครับที่มันเป็น sync กับศูนย์ Toyota นะเพราะว่าตัวนี้มันไม่มีช่อง เอส ดี card ใส่เมมแล้วมันเปิดเนเหมือนจากดาวเทียมนะครับนะครับแล้วก็ตัวแอร์เป็นออโต้นะครับด้านล่างก็จะมี auto start stop นะครับและ traction control อยู่ด้านล่างนะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับหก speed กับเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตรนะครับยังไงก็ต้องฝากเจ้า Rocco คันนี้ไว้ด้วยนะคือสวยมากเป็น สี่ ประตู Prerunner สองจุดแปด จี เกียร์ออโต้นะครับราคา แปดหนึ่งเก้า เนาะถ้าลูกค้าสนใจนะครับรถคันไหนนะครับไม่ว่าจะเป็น Revo หรือ Isuzu D-Max นะครับก็ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับที่เน็ตเพชรยนต์นะครับ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับเพราะว่าเรามีรถเยอะนะครับมีรถมากมายให้ท่านเลือกเลยนะว่าจะเป็นแคปสี่ประตูตอนเดียวนะครับแคปออโต้นะครับสี่ประตูออโต้สี่ประตู manual เรามีหมดนะครับยังไงก็ต้องฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะถ้าจะให้ดีลูกค้าสนใจโทรเข้ามาก่อนเดี๋ยวผม add ไลน์ไปเองนะครับโทรเข้ามาหาผมก่อนคุยรายละเอียดปั๊บผมส่งรายละเอียดให้แล้วก็เดี๋ยวผม add ไลน์หาลูกค้าเองเพราะว่าลูกค้าบางท่านน่าจะ add ไลน์ไม่ค่อยถูกเพราะว่าผมคุยมาก็ประมาณเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่ลูกค้าเป็นเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ใช้ไลน์ไม่ค่อยเป็นลูกหลานทำให้เพราะว่าผมมาสร้างลิงก์ไลน์ไว้ผมก็จะส่งไปในข้อความมือถือแล้วลูกค้าก็กดปุ๊บมันก็จะเด้งเข้ามาหน้าไลน์เลยนะครับสะดวกสบายต่อต่อคนที่ใช้โซเชียลไม่ค่อยเก่งเนาะผมก็พยายามช่วยเหลือลูกค้าทุกกลุ่มนะครับยังไงต้องฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเน็ตเพชรยนต์นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ